สวัสดีครับบ้านไร่ นารดา วันนี้ เรากำลัง ขุดหลุมฝังเสาต้นแก้วมังกรนะครับ จะใช้ไม้ยาวประมาณ เมตรแปดสิบครับ ตอนนี้ก็ฝังได้ส่วนหนึ่ง ฝั่งโน้นยัง ขุดหลุมอยู่นะครับยังไม่เสร็จ ครับเราไปดูกันขุดหลุมกันครับ หลุมแก้วมังกร ผมจะขุดประมาณ สามสิบ เซนติเมตร นะครับ จากพื้นดินก็จะเหลือประมาณร้อย เมตรห้าสิบนะครับ ในพื้นที่ ถ้าทุกอย่างเสร็จนะก็จะประมาณ สามร้อย สามร้อยกว่าหลุมนะครับ แต่ตอนนี้ก็ประมาณร้อยเศษเศษ ร้อยสิบร้อยยี่สิบหลุมนะ นี่นะครับหลุมที่เราขุดกัน ในวันนี้ เป็นแนวของ เสาต้น เพื่อ ค้ำยัน แก้วมังกรนะครับโดยใช้ไม้ นะครับ บางท่านอาจจะใช้เสาปูน หรือเสารั้วนะครับ แต่ผมใช้ เสาไม้ นี่นะครับพนักงานขุดหลุมเรา ทำทุกอย่างนะครับ น้องฟ้านะครับ ในนามแทนของพ่อนะครับวันนี้ใช้งาน ขาดเรียนต้องลงโทษนะครับ มาขุดหลุมแก้วมังกร นี่นะครับ บางที พนักงานก็มือหนักนะครับขุด ลึก บางทีเจอหินก็ตื้นนะครับ ฝั่งนี้ถ้าฝังเสร็จนะครับก็จะ สวยกว่าฝั่งโน้นเพราะว่า ทางนี้จะเป็นแนวตรง ฝั่งติดถนนก็จะโค้งนะครับ ดูพื้นที่โดยรอบนะครับ พื้นที่ก็ยาว สองฝั่งใน ต้นทางแล้วก็ปลายทางของสายน้ำหยด ก็จะเป็นแก้วมังกรทั้งหมดนะครับ ครับโอเคครับ